ครูได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ขึ้น ดังที่ได้ทราบกันว่าวันสุนทรภู่นั้นตรงกับวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระสุนทรโวหาร หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่กวีไทยที่มีชื่อเสียงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และมีผลงานที่มีชื่อเสียงหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี ซึ่งเป็นวรรณคดีเอกของโลก หรือนิราศภูเขาทอง ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นยอดแห่งวรรณคดีประเภทกลอนนิราศ ด้วยผลงานดังที่กล่าวมา องค์การยูเนสโกได้ยกย่องว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านวรรณกรรมเมื่อพ.ศ. 2520
ถ้า มีนามว่าอภัยมณี ใครถาม งั้นไปละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าเราเล่นข้ามีนามว่าศรีสุวรรณเราสองคนเป็นพี่น้องกันพวกเรามาจากเมือง เฮ้ยเร็วนะเร็วเร็วเร็ว
น้องข้า ถึงเวลาที่เจ้าจะได้แสดงวิชาที่เจ้าร่ำเรียนมาแล้วล่ะ ข้าขอขอบใจท่านมากที่ท่านช่วยข้าไว้ วิชาของท่านช่างเก่งกล้าสามารถจริงๆ ตัวข้านั้นมีนามว่าโมรา ข้าสามารถเรียกเรือได้
สูงหดหาย กระทบหินสิ้นแรงพริ้วแคลงกาย สวงทลายล้มซบ สลบไป
<sighs> นี่ข้าสลบไป 3 วันแล้วสินะ
ชีเปลือยละค้างที่มังกรไปค่ะ
แล้วใครจะมาช่วยข้า เฮ้ย ข้ามีนี่ สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคนนะครับ ตอนนี้เราติดอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหน ผมโดนไอ้ชีเปลือยผลักตกลงมานะครับ ก็ ใครที่ได้ติดตามคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อยากจะให้ค้นหาละติจูดของผม แล้วก็มาช่วยผมด้วยนะครับ เฮ้ย หรือว่าเราจะส่งหาท่านตาดี ท่านตาครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ ผมติดอยู่ในนี้มา3วันแล้ว ผมหนาว แล้วก็กลัวมาก ถ้าท่านตาเห็นคลิปนี้แล้ว มาช่วยผมด้วยนะครับ ผมรู้ว่าท่านตาเป็นผู้พิเศษ ท่านตาสามารถค้นหาละติจูดของผมได้ ช่วยผมด้วยนะครับท่านตา แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
เนี่ยมันดูคงใจไม่ได้แล้วล่ะมันต้องนี่
แล้วท่านล่ะ พระอภัยมณีตัวท่านนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง สำหรับข้าน่ะ วิชาของข้าช่างร้ายกาจและอาวุธของข้าก็คือ ปี
ท่านทั้งสามโปรดให้เกียรติกันด้วยวิชาของท่านพี่ข้าสามารถใช้เสียงปี่สะกดได้แม้กระทั่งพญาครุฑพญานาคตลอดจนแบคทีเรียไวรัส โปรโตซัวในลำไส้ปลวกก็ได้เลยทีเดียวนะ
ข้าชักจะใคร่ฟังเสียงปี่ของท่านแล้วว่ามันจะจริงอย่างที่ท่านพูดหรือเปล่า
ถ้าหากเป็นประสงค์ของท่านพราหมณ์ทั้งสามข้าก็จะไม่ขัดข้อง จงเตรียมตัวเตรียมใจไว้เถิด
ในเพลงปี่ว่าสามที่พราหมณ์เอ๋ย ยังไม่เคยชมชิด พิสมัย ถึงรอยรถ บุปผาสุมาลัย จะชื่นใจเหมือนสตรีไม่มีเลย พระจันทรจรสว่างกลางทะเล ไม่เทียบโฉมนางงามเจ้าพรามเอ๋ย แม้นได้แก้วแล้วจะใคร ประคองเพย ถนอมเชยชมชมประโลมลาน เจ้าพรามฟังวังเวงละแววเสียง ฟังสำเนียงกาลเวกกังวานหวาน วาดประวัติสตรี ฤดีดาน ให้สาบสานเสียวสดับ จงหลับไป
หล่อจัง หล่อจัง ลูกใครนั่นเป็นบ้า มีกระมองสบตา ห่างกันตั้ง4 วา อาหาใจหายวา
หลังจากที่พระแม่มณีถูกนางผีเสื้อสมุทรลักพาตัวไปอยู่กินกับนางในถ้ำใต้น้ำ จนกระทั่งนางได้ให้กำเนิดบุตรชายชื่อสินสมุทร ซึ่งมี
สวัสดี ข้าชื่อสุดสาครนะ ข้ากำลังตามหาพ่อข้าทางทิศตะวันออก เฮ้ยนี่ม้านั่นมันเกาะนี่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเถอะ
จึงขับมามากุดีเนื้อชีเปลือย ยังหลับไม่ รูปร่างกอยากร่างครัน ไม่นุ่งผ้า คากร งครองนางเสือ ประหลาดเลือโล่งโปร่งมองโป่งพัน หน้าเหียนอากปากมีแต่ขี้ฟัน กรนสนั่นนอนร้ายเหมือนตายปีน ประหลาดเหลือใจใหญ่ล้อไม่นุ่งผ้า จะเป็นบ้าไปหรือ ว่าถือศีล หนวดถึงเข่าเคราถึงนมผมถึงตีน ฝรั่งจีนแขกไทยก็ใช่ที
ท่าน ท่าน ท่านครับ
เจ้าเป็นใคร ต้องการอะไร มาทำอะไรที่นี่ แล้วเจ้าได้มาตรงนั้นมาจากไหน
ม้าตัวนี้เป็นของข้าเอง พ่อข้าให้มาตั้งแต่ข้าเกิด มันชื่อว่าม้านิลมังกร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 
ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะมีฤทธิ์อะไรที่สามารถควบคุมม้าวิเศษนี้ได้ ดูสิ เขี้ยวก็เป็นเพชร เล็บก็เป็นนิล ลิ้นก็เป็นฟางข้าไม่เชื่อ
ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจทำร้ายท่าน
ข้าไม่เป็นไรข้าเป็นผู้พิเศษข้าไม่เป็นไรมากหรอก แล้วข้าจะรู้ได้ไงว่าม้าตัวนี้เป็นของเจ้าอ่ะ
ใช่ม้าตัวนี้เป็นของข้า แล้วท่านล่ะเป็นใคร แล้วทำไมถึงมาอยู่ในกุฏิคนเดียว
ข้าเป็นชีเปลือย เป็นผู้วิเศษ คอยขจัดทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวบ้าน
เป็นชีเปลือยก็ต้องเปลือยหมดตัวสิ แล้วทำไมท่านยังใส่เสื้อผ้าอยู่
ก็ชีเปลือยก็อายเป็นนะ คนตั้งเยอะแยะนะ
แล้วในเกาะนี้มีสาวๆสวยๆแจ่มๆไหมอะท่านชีเปลือย
มีสิมีสิเต็มไปหมดเลย คนนั้นก็สวยนะ คนนั้นก็สวย คนนี้ก็สวย สวยไปหมดเลยอ่ะ แล้ว ตอนพวกเนี้ยมันข้าร้อนรุ่มไปหมดแล้ว
ร้อนรุ่มที่ว่า ร้อนที่ข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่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 เจ้าเข้าใจข้าจริงๆเลย เฮ้ย แต่ว่าเจ้าชื่ออะไรนะเราจะไปทำอะไรหรือ
ข้าชื่อสุดสาคร กำลังจะเดินทางไปทิศตะวันออก เพื่อไปตามหาพ่อของข้า
เจ้าไม่รู้หรือทางทิศตะวันออกอ่ะ
หน้าตาของมหาโจรคัดสรรมาอย่างดีนะคะ โจรแท้ๆเลยนะคะหัวหน้าโจรเผ่าที่หนึ่ง เนี่ย พี่โอ๊ตหัวหน้าโจร ต่อไปพี่โอ๊ตเล็กมาค่ะพี่โอ๊ตเล็กมาค่ะพี่โอ๊ตเล็กนะคะ พี่เป้ค่ะพี่เป้
ท่านสุนทรภู่ยอดกวีชาวไทย ชื่อเสียงก้องไกล ไปทั่วโลกา ชาวต่างชาติต่าง